ตามข้ามา
นางมาแล้วไซร้ เหตุใดจึงไม่พูดจา
นางงงงวยด้วยขมนตา แต่ดูข้าจะแก้ ณ บัดนี้ ดูก่อนนะนางมัทนา หากองค์สุเทพทรงถามประการใด ขอให้นางตอบไป แม้เข้าใจหรือมิเข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถาม หม่อมฉันก็จะตอบในทันที
หากพี่จะกอดวธุและจุมพิตเจ้า จะว่าไรพี่ไหม
ข้าบาทจะขัดหรือก็มิได้ หากพระองค์จะทรงพร
ว่าแต่จะเต็มฤดีหรือหาเต็มใจหรือถ้าพี่จะกอดน้อง
เต็มใจมิเต็มดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
มายาวิน เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เล่า
นางยังงงงวยด้วยขมนตา อันกระหม่อมได้สะกดให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ
อะ ข้าไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ เจ้าจงคลายให้เวทมนต์ให้นางเถิด ช้าก่อน นางจะไปไหน
ได้โปรดให้หม่อมฉันไปเถิด
ตัวเรารักเจ้าถึงเพียงนี้ แต่เจ้ายังปฏิเสธข้า หากเจ้าไม่รับไมตรีจิตที่มีต่อข้า ข้าก็จะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะไปเกิดเป็นอะไร
อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้า ณ บัดนี้ ขอเป็นซึ่งมารีรุจีเรขวิไลวรรณ สุดแท้แต่จอมสรวงจะประสิทธิ์ประสาทพลัน ขอเพียงให้มีครรภ์ธารารื่นระรวยหร
ก็บุปผาอย่างใดมีที่งามทั้งสี่ อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องให้มีหนามไว้ ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ
พระโปรดเป็นยอดมาลา เหตุมีแต่ในฟากฟ้า ในแดนคนหาไม้นี้มิได้แห่งไหน
ดอกไม้นั้นมีนามว่าอะไร
ไม้เรียกว่า ฉกากุจฉกะ สีอรุณแสง
ไหน ๆ จะเป็นดอกไม้ หม่อมฉันพอใจเป็นดอกที่ออกนามมา
ด้วยฤทธิเดชบารมีของข้า ข้าขอสาปให้นางพัฒนา ลงไปเกิดจุติเป็นดอกผกากุปจกะ ในแดนมนุษย์ ณ ป่าหิมวันต์
ลองสีเหลือง
เอ๊ นี่ดอกอะไรนะ หรือว่าจะเป็นดอกชบา หรือว่าจะเป็นดอกมะลิ
นี่น่ะ ไม้เรียกผกากุชกะ สีอรุณแสง ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวล
งั้นเราไปเรียกอาจารย์มาดูกันดีกว่า พระอาจารย์ ในกลางป่ามีบุปผาที่งดงามยิ่งนัก เชิญท่านไปดูด้วยเถิด
เจ้าจงนำทางเราไป ไหนเล่าต้นไม้ที่เจ้าว่า
อยู่นี่เจ้าค่ะ ข้าไซร้เป็นผู้พบดอกอัศจรรย์นี่
ไปเก็บดอกลงมานมาให้เราพัน
อะ เจ็บพิลึก
แกนั่นหัวดื้อ ไร้ความเคารพ จึงขัดคำเราผู้ใหญ่ ช่างเถอะไม่จำเป็นต้องใช้
ดีแล้วเชิญไป ถูกหนามเล่นบ้างแหละดี
โอ๊ย
ช้าก่อน อย่าตัดดอกมะลิที่งามเช่นนี้ เราอยากให้ขุดไป หยุดก่อน นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่นี่เป็นดอกไม้ที่ถูกสาปจากสวงสวรรค์ลงมาจุติมายังโลกมนุษย์ ให้นำน้ำไปหลั่งที่โคน แล้วก็ช่วยกันขุดรอบๆ บัดนี้เจ้าอย่าร่ำไรช่วยกันยกไปยังสวนอาสมสถาน
นี่เรามาถึงที่ใดกันแล้วนี่ หากเราจะเดินต่อไปทางทหารก็จะตามเราไม่ทัน สุพาง เจ้าจงพาพรานล่วงหน้าไปหาอาสมของฤาษีเดี๋ยวข้าจะนั่งพักอยู่ตรงนี้แหละ
พะย่ะค่ะ พรานเจ้าจงนำข้าไป
อโหระลึกขึ้น และก็สุดจะเสียดาย ได้พบประสบหลาย มิค่าแล้วบอกเคยเห็น กวางงามอลามทั่ว วรกาและดังเช่น ดนูและเลิงเล่น จะละไล่ณวันนี้
บัดนี้ข้าได้เจออาสมของฤาษีแล้วพะยะค่ะ
ดีข้าอยากจะพักเสียเต็มที เจ้าจงนำทางข้าไปหาอาสมของฤาษีบัดเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
นายทหารท่านนี้ได้เดินทางล่วงหน้าองค์ท้าวไชยเสน
อันภูมินาถเสด็จประพาสพักแรมหนใด
ทรงเดินทางมาเรื่อยๆ พอใจที่ใดก็พักที่นั่น
ตัวเราเป็นเจ้าของบ้าน ต้องขอเลี้ยงท่านมาเถิดธิดา
พระบิดาเจ้าขา หม่อมฉันได้เตรียมพระกระยาหารพร้อมแล้วเพคะ ขอเชิญพระบิดาและพระไชยเสนทรงเสวยพระกระยาหารเพคะ
ข้าขอต้อนรับองค์ท้าวไชยเสนด้วยความยินดี
สุพางค์เจ้าตามข้ามาสิ
พะยะค่ะ
เอ๊ะ กูสุวินเห็น หรือว่าจริงนะเมื่อกี้ หรือเทวนารีถ้าเสด็จณศาลา
พระทอดพระเนตรเห็นดรุณีวิเศษไซร้ มุนีทะเลี้ยงไว้ ดุจจะปริยบุตรี
จะหาวิเลปาน หรือก็กูบ่เคยเห็น และหากว่ากูได้ ก็จะรีฤดูเย็น
ข้าขอเชิญท่านเข้าไปในอาสมเถิด
โอ้ว่าอนาถใจ รักไฉนปะเป็นฉะนี้ แต่ไรก็ไม่มีมานึกระเหระหง ไม่เคยจะเชื่อว่าราตรีนั้นจะสัประดล มาสู่ ณ ใจตนและจะต้องระทมระทวย คานี้สิพบชายวรรูปวิเศษสาร ใจวาบและหวามปานฤดีนั้นจะโรจจะรอย
ได้ยินเช่นนี้แล้วพี่ก็ดีใจกับเจ้ายิ่งนัก ที่เจ้ามีใจให้กับข้าเช่นกัน
หม่อมฉันเคยได้ยินสุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้ชายเมื่อยามรักก็พูดได้ราวกับมีหลายลิ้น
และถ้าหากพี่มีหลายๆลิ้นทุกๆลิ้น พี่ก็ล้วนแต่จะรุมบอกรักน้องนาง
หากพระองค์ทรงดำรัสคำปฏิญาณ หม่อมฉันก็จะจงรักและภักดีต่อพระองค์ ไหนเลยจะมีความแคลงใจ
ฉะนั้นพี่ก็ยินดี ตั้งแต่เราได้อภิเษกกันมา ตัวพี่นี้ก็มีความสุขดังได้ขึ้นสู่สรวงสวรรค์
จะหาสุขใดเปรียบมิมีหรอกเพคะ
ถวายบังคมเพคะ ได้ยินว่าพระองค์กลับจากประพาสป่าแล้ว แต่เหตุใดจึงมิได้เสด็จตำหนักหม่อมฉัน หรือว่ามีคนรั้งไว้มิให้เสด็จได้
อันหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์จะเสด็จ หม่อมฉันก็มิอาจขัดพระทัยเพคะ
ข้ารู้ที่พระองค์ทรงโปรดเจ้า ก็เพราะว่าเจ้าไม่เคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวคงไม่รัก ต้องช่างประจบประแจงสิ ตัวข้านี้ไปถึงธิดากษัตริย์ ประจบประแจงไม่เป็นไหนเลยจะสู้พระธิดาพระโยคีได้
อ่ะอย่าน่าจันที วาจาเจ้าน่ะเกินไป ไปมัทนา ไปกันเถิดขืนอยู่ฟังไปก็เสียเวลาเปล่า ขืนอยู่ฟังไปก็หาแก่นสารไม่ได้
นางมัทนา แก นางมัทนา ระวังเงาหัวเจ้าไว้เถอะ
รีบกลับตำหนักกันเถอะเพคะ หม่อมฉันมีเรื่องดีๆจะถวาย
นั่นเจ้านางเข้ามาลาลีอัปลักษณ์ เจ้ามีเหตุอันใด หรือว่าจะเกิดเหตุร้ายแก่กันทีบุตรธิดาเป็นที่รักของข้า
พระราชธิดาให้หม่อมฉันนำพระราชสารสำคัญมาถวายเพคะ
ไม่ได้การละ ข้าจะต้องจัดทัพไปแก้แค้นให้ลูกสาวของข้า ทหารทหาร เจ้าไปจัดทัพ เตรียมบุกเมืองหัตตินาปุระ
ข้าไม่คิดเลยว่าจันทีจะแค้นเคืองข้าถึงเพียงนี้ ถึงกับบอกกับพระบิดาให้ยกทัพมาตีเรา ยิ่งตอนนี้มัทนาไม่สบายอยู่ด้วย ข้าว่าจะไปเยี่ยมนางสักหน่อย เดี๋ยวเจ้าไปกับข้านะสุพาง
พะยะค่ะ
ถ้าตอนนี้เรายังรักเรียกเธอที่รักได้เต็มหัวใจ อาจมีเหตุผล ที่ยังห่วงใย ที่ยังใส่ใจ
บัดนี้มีผู้ชายตรงมาที่อุทยานนี่แล้วเพคะ เห็นทีจะเป็นองค์เหนือหัวชัยเสนแน่เพคะ
เร็วเถอะท่านอาจารย์เราจงเริ่มพิธีดังที่นัดหมายกันไว้ เรารีบหลบกันก่อนดีกว่าเพคะ
นันทิวัฒนะนี่ใครกันวะเจ้าลองค้นตัวมาดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระนางมัทนาสั่งให้ข้ามาทำพิธีเสน่ห์แก่พระนางและสุภางค์ท่านเอกของพระองค์ และ เพื่อที่จะคิดปองร้ายพระองค์ พระเจ้าค่ะ
เหตุใดเจ้าจึงได้มุสาเช่นนี้ ข้าจงรักภักดีกับองค์เหนือหัว อีกอย่างพระนางมัทนา ก็ทรงรักพระสวามียิ่ง เหตุใดเจ้าจึงใส่ความข้าเช่นนี้
สุพางเจ้ามันคนทรยศ นันทิวัฒนะ เจ้าจงนำตัวเจ้านี่ ไปในประเทศเสีย และนำสุพางและมัทนาเมียข้าไปประหาร
หม่อมฉันทราบว่าเกิดเรื่องบัดสีไว้เถลิงขึ้น แหมน่าเจ็บใจนางมัทนานัก เสด็จพี่อุตส่าห์รักยังคิดทรยศได้ เอาอย่างนี้ไหมเพคะ หม่อมฉันจะทูลเสด็จพ่อเรื่องเข้าใจผิด และจะให้ยกทัพกลับไปนะเพคะ
เก่งดีนะแม่จันที มีอุบายที่จะห้ามทัพ แต่จะให้ข้ายอมรับคงไม่ได้ คอยดูเถิด ข้าจะบันเสียมคตราชา มาฝากเจ้าไว้จงได้
ตาเฒ่าวิทูลมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป
มันคงจะมีเรื่องสำคัญจริงๆ ให้มันเข้ามาสิ เจ้ามีเรื่องอะไรเลย
หม่อมฉันมีเรื่องจะมาสารภาพพระเจ้าค่ะ แท้ที่จริงแล้วพระนางมัทนาไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย หม่อมฉันถูกนางจันทีและนางค่อมอัปลักษณ์ บังคับขู่เข็นให้มาทำพิธีเพื่อใส่ร้ายว่านางมัทนาเป็นชู้กับสุภางค์พระเจ้าค่ะ
โธ่ จริงเลยนี่ เรานี่มันช่างโง่เขลาจริงๆเลย มารู้ตอนนี้ก็ไม่ทันสิ้นแล้ว เพราะเราได้สั่งฆ่าสองคนนั้นไปเสียแล้ว
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันหาได้ประหารทั้งสองคนนั้นไม่ สุภางค์อาสาออกรบจนสิ้นชีวิตในสนามรบ ส่วนพระนางมัทนาหม่อมฉันได้พาพระนางกลับสู่ป่าหิมพานต์พระเจ้าค่ะ
โอ้ ดีจริง นั้นเราไปพานางมัทนาเมียข้ามาอยู่กับข้าดีกว่า
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้ความรักของหม่อมฉันได้ทำให้หม่อมฉันเสียใจยิ่งนัก หม่อมฉันอยากขอวิงวอนให้พระองค์ช่วยหม่อมฉันด้วยเถิด
มัทนา ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้า และมีใจสงสารยิ่งนัก ข้าจะนำเจ้ากลับไปอยู่ ณ สรวงสวรรค์ด้วยกัน เจ้าเห็นดีหรือไม่
หม่อมฉันมีความรักที่มั่นคงยิ่ง หม่อมฉันมิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอบพระทัยพระองค์ที่มีจิตไมตรีให้หม่อมฉัน แต่หม่อมฉันคงรับไว้ไม่ได้
มัทนา เจ้านี่แปลกนัก เราชวนไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยกัน เจ้าก็มิไปหรือ เจ้าพอใจที่จะทนทุกข์อยู่ที่นี่ต่อไป ผัวทิ้งก็ยังอยู่ได้ เมื่อเจ้ายังโอหังมิรับไมตรีต่อข้า อยากช้ำใจอยู่เยี่ยงนี้ ข้าก็จะให้เจ้าสมปรารถนา เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบรอความรักของเจ้าอย่างนี้นิรันดร์เถิด
โธ่ ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉันไม่น่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพและพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียนี่กระไร โธ่ น่าสงสารเสียจริงแม่คุณ
เกิดอะไรขึ้น เหตุใดเจ้าจึงมานั่งร่ำไห้อยู่นี่ หรือว่าเกิดเหตุอะไรกับมัทนาเมียข้า
พระนางมัทนาได้แต่อ้อนวอนให้องค์สุเทพเทพบุตรช่วยนางพ้นจากความทุกข์ องค์สุเทพจึงชวนนางขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน แต่พระนางไม่ยอมไปเพราะมั่นคงในความรักที่มีต่อพระองค์ จึงทำให้องค์สุเทพไม่พอใจ และสาปแช่งให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาล
โธ่มัทนา ไม่น่าเลย ข้ามันโง่เขลา ความรักอย่างนี้ หากจะหาต่อไปคงหาไม่ได้ ข้าจะนำเจ้ากลับไปปลูก มัทนา เจ้าจะอยู่กับข้าไปตลอดกาล
เสด็จประพาสพักแรมหนใด ทรงเดินทางมาเรื่อยๆ ทรงพอใจที่ใดก็พักที่นั่น
มาเถิดธิดา
ผิดปะ
เรารีบหลบกันก่อนดีกว่าเพคะ
หม่อมฉันมีความรักที่มั่นคงยิ่ง มิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอพระทัยสำหรับความไว้
ขอร้อง
วิงวอนขอให้พระ
ไอ้
ข้าจะนำเจ้ากลับไป ณ อยู่สรวงสวรรค์ เจ้าเห็นดีด้วยหรือไม่
ขอโทษ
ไอ้หมิวไหมอะ
เออ หมิวต้องพูดไง
แล้วดูหน้าหมิว